ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้วนะฮะกลับมาพบกับเราโซน่าไอคลิปผมโซล่าแล้ว
ดูหน้าฮะ
ดู
ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ
แล้วเฟมาเตอร์
เจ็บ
เฮ้ยถ้ากระโดดไปมันกระโดดออกมาข้างนอกได้ปะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้จะออกทำไมเอา
เคยลองแล้วไม่ได้
โอเคครับก็อยู่กับเกมLeft 4 Dead 2นะฮะหลังจากที่จบ Left 4 Dead 1 ไปก็ห่างเหินกันไปนานตั้งแต่ที่ว่าติดเรียนติดอะไรบ้างนะฮะก็ขออภัยกันไว้นาทีด้วยอุ้ยมาถึงก็งานเข้า
เดวิลเดวิลแมน
อุ้ย
ช่วยหน่อย
อู้อู้โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
อ่านชื่อไม่ออกละสิ
มาถึงก็โดนก่อนเลยนะครับผม
อ่านชื่อไม่ออก
อ่านชื่อไม่ออกละสิ ลืมเหมือนกันว่าเขียนชื่อนี้ไว้
อ่านชื่อไม่ออก
เราก็งงใครมันใครช่วยใครก็ไม่รู้
เกมนี้แม่งไม่ได้เล่นนาน
เฮ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
โห อือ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 มาอืออือ
โอ้ย อือไม่ว่าเต็มเต็มหน้าเลยอื้ออื้อเนี่ยเต็มหน้าเลย
อะไรกันวันนี้ อือ
อื
อือ
ออือ
พอพอพอ
โอ้พาราเซตามอลหยิบ
500 มิลลิกรัม
อย่าแฮะ พอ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 
อุ้ย
โอ้โห อือหืออือหืออือหือพ่อพ่ออ้าวอ้าวอ้าว
เอา Spitter โดดลงไปแล้ว
อ้าว
เฮ้ยไปบอม
อ้าว พ่อตามสูตรอืม Help me
ไปเหมียวไปไปเร็วเหมียวไปเร็วไปไป
Help me เฮ้ย
ABC ABC ไม่ช่วย เร็วมากเลย
ABC ยังเจ๋งเลย
เนี่ยนนท์นะนนท์น่ะนนท์น่ะ
พี่นอน บอก
เฮ้ยได้ของดีแล้ว
เอ๊ะเมื่อกี้อะไรแบบแบบ
อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนเห็นจักรี
ไปเล่นเกมอะไรมาทำไมรู้สึกฟันดีกว่าเดิม
โอ้โห
มีดอกคงโดดข้ามมอนโอ
กระตุกเว้ย
บูเมอร์
เทปะล่ะ
โอ้ โหบูเมอร์บูเมอร์บูเมอร์
โอ้ติดประตูโอ้หลัง
อือ
ตีทำไมลงมา
อือ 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 อืออือ อือ อือ โอ้ยใจเย็นใจเย็น
แต่ดูไปกันไม่ลงไม่รอเลยเลยนะฮะ
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
มีแมกนัมไหมแถวนี้
ใจเย็นใจเย็น
เอ้ยจะสวัสดี
ใจเย็น
ไปบอมไปบ
ใจเย็น
เออจ็อกกี้จ็อกกี้
อมใครเห็นเลย
ไปบอก
จ็อกกี้
พี่
โจกีโจกีโจกี
NPC ลงเออ
ABC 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 อย่าช่วยกัน โอ้โหมาเป็นขโยงขโยงขโยงใจเย็นดิโย
ใครอยู่ข้างหน้านั่งใครอยู่ข้างหน้านั่งบ้างก็ดีนะฮะ
เต็ม hunter เลยเต็ม hunter เลย
เลือดเต็มเลย
ทุกคน
ทำไมต้อง
ใครเขา
โอ้โห Hunter
นั่งอ่ะ
ว้าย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 
เอา เฮ้ย อุ้ย
มา
ฟันแหลกแหกสะบั้นสักลั่น
เป็นโจรข่มขืนเลย
จนคมคือ
กำลังจะบอกเลยเมื่อกี้มีใครยืนอ้วกอยู่ในห้องน้ำหายไปเลย
อืม
นี่โจรข่มขืนจริงๆด้วย
เออ
โอ้ย
ผมบูเองผมบูเอง ตืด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 
ลาล่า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 อ้าว
อือ อืออือ อืออือลาลาคอป
เอ้ย
ลาลาคอป
ใครมันจะหิวไม่ต้องหิวไม่ต้องหิวบอกไม่ต้องหิว
ลาลาคอป ลาลาคอปลาลาคอป
สวัสดี
อะไรกันนี่ อือ
ไปนู่นกันหมดแล้วเว้ย
อือ
ไปบอมไปบอมมีพาราอยู่หนึ่งอันตรงนี้
อือ เก็บแล้ว
ไปบอมเก็บด้วยที่ชูบนี่น
ไม่รู้
โอ้รักกันจังอะ
า
พี่ชู
ไม่มีใครรอเลย <laughs> รักกันจังเลย
ลิฟ
ไหนวะอยู่ไหน
ลิฟ
ไม่มีใครรอโอ้ยไม่ต้องฮิวก็ขยันจะฮิว
เฮ้ยโอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย
เอ้ย ยัง ตบหน้า
อะไรมองหน้าหาเรื่องเหรอนนท์
ปิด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 จะฮิวให้ได้เอาฮิวไปเอาอยากฮิวก็ฮิวไป
แหลก กูแหลก
เอาตามที่สบายใจ
โอ้ย
โอ้ย เอาไปฟาดไงวะ
ขวาปกติเออจะฮิวทำไมซ้ำสองซ้ำสาม
เดี๋ยวก็โยนไปบอมเข้านี่ซะเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาของฟรีกูเอา
โอ้ย
ไปเอาเปิดไป ยูซี่ติดยูซี่นั่งแล้วยิง
กูลาล่าเว้ยลาล่าลาล่าต้องถือลูซี่ลาล่าภาคไหนวะ โอ้ยใจเย็นโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่อะไร โอ้โหมองไม่เห็นเลย
โอ้โห โอ้โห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 ไฟ
มีไปบอมแต่ไม่ใช้นะฮะ
ลูกตูดไฟลูกตูดไฟลูกตูด
เฮ้ยนี่เยอะ นี่อันนี้ใช้เลย
ใจเย็น อะไรวะ
เฮ้ยเอาไปบอมนูมาไปไหนล่ะ
กระตุกกระตุกมันกระตุกเป็นบางช่วงเว้ยเฮ้ย
โอ้โหยิงมาได้เต็มหลังเลยครับพี่น้องครับ
โอ้โห หนูไม่รู้หนูเมา
ยิงนี่หน้าสั่นเลยเมื่อกี้
ลาลาคอปใช้ลูกซองแล้วได้ลูกซองมา
ไม่เห็นลูกซองไม่ได้หยิบมาด้วย
เหรอ โอเค
โอ้ยเลิกยิงหลังสักทีใช่ไหม
ลูกซองลูกซอง
พีท
อืออือ อืออืออือ
นี่จงใจยิงกันเองประถามจริง
อือ เฮ้ย เอาน้อยนาไปแถวโน้นไป ยา ประเทศยาประเทศประเทศประเทศยาประเทศประเทศ เฮ้ยปิดปิดปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
ยิงหลังนี่เต็มๆเลยอะ
หิวกันไหมหิวไหม หิวไหมหิวไหมเอากระตุกเว้ย
โอเคครับ
เลือด
กระตุก
แล้วพบกันใหม่
เหลือ
นิดหน่อย
พาร์ทหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีไม่ใช่
มันไม่ใช่ภาคหนึ่ง
จบไว้ไปแล้ว
โอ้ย
นี่ไงวุชิตค่าเยอะฟันแซกเป็นลูกอะไรลูกฟันไม่เลือกอะ
ใช้แต่ปืน
น่าจะเงียบอีกอ้าวทีนี้
Special Killer นะผม
<laughs>
โดนจับกดทุก part ยังไม่เจอตัว
ยัง
ยังไม่เจอสามี
ยังไม่เจอยังไม่เจอยัง
ยังไม่เจอผัวเก่า
ระวังผู้จัดการให้ดีนะลูกนะ
ผู้จัดการตัวเมื่อกี้นี่รองผู้จัดการใช่ไหมที่เจอหน้าต่างนะ
อืม
โอ้โห
ผู้จัดการกล้ามโตอะ ผู้จัดการกล้ามใหญ่ใครๆก็มอง
กล้ามปูกล้ามปู
เออรองผู้จัดการยังใหญ่ไม่พอมีแค่ข้างเดียวอะ
อืม
แล้วมันใหญ่ข้างเดียวไม่ใหญ่สองข้างใช่ไหมตรงกลางไม่มี
อุ้ยตกใจหมด
มัน
ถึงจะเป็นเลขาวะ
มันใหญ่แต่สองข้างแต่มันมีตรงกลาง เราปุกว่าง
ไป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 เร็วไปเร็ว
มีลูกซองแถวนี้ไหม
อยู่บนโต๊ะนั่งไงแล้ว ไปเจอของดีเจอของดีเจอ
ผมยังไม่มาเลยรอก่อน
คาตานะเหรออยากได้มั่ง
ของดี อืม
รอก่อนรอก่อน ยังไม่มาเลย โอเค โผล่หัวแล้ว
เอ้ยปืนระเบิดอะตูด
ไม่ใช้
ขนาดนั้น
ใช้ก็ได้
เธอ
ไหม ทุกคน
อืม
หืม
ผมแหลก ไอ้ยา
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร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 โอ้โอ้
มาล่า เช้ามาล่าครับครับ
อะไรคือการที่ Charger พุ่งเข้ามาฟันปกติไอ้ยพุ่งเข้ามาต่อยปกติ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอเค ทำไมไม่รอกูบ้างเลยวะเฮ้ยกู
ไปเร็ว
อืม
โลกมึงนะกูโลกนะ
เมื่อกี้ไม่เห็นมีใครรอเลย <laughs> เมื่อกี้ไปได้ยินเสียงได้ยินเสียงนั่นไงผู้จัดการมาผู้จัดการมาโอ้
อะไรวะเสียง แล้วจะไปบ่นมันเมื่อกี้ อืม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  ผู้จัดการผู้จัดการ
มันตามนนท์ละเออนนท์ล้ม
พี่นนท์ นนท์ไม่ช่วย
โอ้ยแล้วใครมันช่วยดึงใครมันตกหน้าต่างแล้วใครมันช่วยดึง
อื้ออื้อ
ดีขึ้นเยอะ
แต่เอะ อ่ะบุ๋ย
ข้างใน เป็นหาอะไร
อืมหืมหน้าสั่นเลย
ขอโทษขอโทษแล้วจะหายเจ็บไหม
อุ้ยกระตุกกระตุกมีกระตุกเป็นบางช่วงคุณเบส
ดี
ใครใคร
คุณเบสไม่ได้เกมไปตอนนี้
ใครยิงถังนี่ด่าพ่อเนี่ย
ไหนทางไหน
เอาไง
ไหน ไหนทางไหนจะได้ไม่ยิง
ไม่เห็นไม่เห็นก็ดีแล้วมันไม่เห็นก็ดีแล้ว
<laughs>
หมายถึงคล้ายๆนี้ปะ
ไหนวะไหนไหนแม่ไหนแม่
อื้อหือ
อือหืออือหืออือหือ
เขาเปล่านะฉันเปล่านะเขามาเอง
อือหืออือหือ อือหือกระตุกกระตุก
เริ่มมองชื่อไม่ออกนี่ไอ้
กระตุก กระตุกกระตุกกระตุก
คนที่ฆ่า hunter เมื่อกี้ใครอะ
กระตุกกระตุกไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
แล้ว
ไม่รู้รู้อย่างเดียวจะตายหาแล้ว
นั่นอะไรตรงนั้นน่ะตรงนั้นโดนอะไร Boomer
Boomer ใช่ Boomer โอ้โห ไม่มีใครช่วยกูเล
ช่วยตัวเองกันอยู่
ย
<laughs> กำลังช่วย
ชื่อตัวเอง
<laughs> ช่วยตัวเองอยู่
ชื่อตัวเองทั้งทางที่มีหญิงชายแบ่งแล้ว ยี่ก่อนรอผมก่อนผมหิวอยู่
อะไร
จำได้ว่าอาจจะมีเลื่อยอยู่แถวนี้อาจจะ มีจริงๆด้วย
โอ้รู้สึกมันหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
มัน มันสุ่มไม่ใช่เหรอแต่ละรอบ
มีเลื่อยมีเลื่อย
อืม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ลาลาคอป
เลื่อยเลื่อยเลื่อยเออ
มีดาบตรงนี้มีคาตาน่าตรงนี้คาตาน่าตรงนี้
เอ้ยเอาคาตานะอ้าวแม่ง
ไม่
เอ้ยเลื่อยนี่มายิงปะ
Spitter อยู่ข้างบนอันนั้นมันไอ้นี่ไอ้นั้นมัน
เลื่อย
chainsaw แล้วลูก ไม่ใช่ lollipop chainsaw ใจเย็น
เอาละ
Spitter
เอาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยติด
โอ้โหโอ้โหทางยาวเลย
ติด อืม
เออดี
อืม
มอง
โอ้ยให้ฟันซอมบี้
โอ้
นี่ถ้าเอาไปแล้วเล่นอย่างนี้ก็
<laughs>
เดี๋ยว Hunter ไหน
อย่าเล่น
อะไรวะ
ถึงมัน Hunter
ไม่นู่นแหละ
ผมเหรอ อารมณ์ประมาณนี้เหรอ
เราว่าเราไปกันเถอะเราวัวแต่มานั่งอย่างนี้กันโอ้ย
อืม
รู้สึกเจ็บๆที่ตูด
ไม่จริงนี่หลังเป็นรูแล้วอะ
เอ้ยถังอะถังอะถังอะ แทง
ตีเลย
แทง โอ้ยนี่เสียง Boomer เสียง Boomer นี่ว่ะ
ทำไมเพิ่งสังเกตว่าเลือดตัวเองเหลือแค่นี้
นี่ปืนนี้ด้วยว่ะ ใครก็ได้เอาเลื่อยไปที
แต่ใครเอาเลยไปทีไม่เอา
เอพีเหรอ
โอเค
ใครจะเอา AK ไปก็ใช้ให้มันดีๆนะเว้ยเฮ้ย
โอเค โอเคอะไรวะ
ยิงไม่เป็นเออเดี๋ยวได้เข้าล่านั่นอะไร อ๋อไม่มีอะไร
กระตุกบ่อยจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครอย่ายิง <laughs> โดดหนีก่อนเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้ยตอนนี้มันพกขวดโปรโตทอกมาด้วยเอ้ยไม่ใช่โปรโตทอกขวด
ไม่ใช่เพราะขวดไอ้นี่ขวด Boomer
Boomer ขวดอะไรวะขวด Boomer
มันใครนั่งตรงนั้นหรือเปล่าไม่มีโอเค
เขาเรียกว่าน้ำมา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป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 
เอาไปทางนู้นเหรอเอาไป
ทางนี้
เยอะถือถังมาด้วย
ทางนู้นเหรอ
ทางนี้ทางนี้วาย
มีถือถังมาด้วย
เอ้า
อือ
อื้อหือไม่ทงไม่บอกไม่บอกกันสักคำเลยอะแต่ละคนอะใจร้ายจังวะ อื้อหือเกือบแล้วเกือบแล้วแม่กู
อ่าเหลือ16
เห็นปืนนี้แล้วคิดถึงเคาน์เตอร์ เอา mod ปืนเคาน์เตอร์มาลง
อือหือเต็มหน้าเต็มหน้าเลย
จริงๆเขาก็มีพารานะทำไมเขาไม่กิน อ้าว
ผมบุกเอง
ถังโตกะช่างมันไม่วางไว้นะ
ผมบุกเอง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 เอง
ตบหน้าสั่นเลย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 
เอลเอล
โอ้โห
วิ่งมาดิ
อะไรวะ สวัสดีที่รัก
พอแล้ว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 
อ้าวกูยิงทำไมไม่วิ่งตามกู
เอาวิ่งวนวิ่งมั่วมั่วเอา หลับในเลย
โอ้โอ้กระตุกกระตุก
ไม่เป็นไรเลือดกันหมดอยู่แล้ว
เฮ้ยอ้าว มันปิดเฮ้ยเฮ้ยตีไม่ได้ อี
ช่วงนี้มันกระตุกไงวะแม่งคนแม่งเล่นดอทลงออกดอทเอเนี่ย
นี่เนี่ย
โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุกโอ้โหคลังแสง
ฮิวไปเขาหน่อยฮิวไปเขาหน่อยฮิวแรงกว่าไม่ใช่เหรอ
ไปเลยดิไปเลยดิ ไปเลยดิอืมฮึมาอืมฮึ อืมฮึ
มาดูกันนะครับว่าไอ้ grenade launcher จะอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหน
ปืนเดิม
แต่ตอนนี้
ปืนเดิมดีกว่า
ฮิวอยู่ข้างหลังอะ
เปลี่ยนดีกว่า เอาเลเซอร์ดีกว่า
ปืนเดิมปืนเดิมปืนเดิมดีกว่า
มีซองรัว ซองรัว ของโปรด
นี่เราต้องรอใช่ไหม
อือฮึ
ผมไม่สบาย
ไปเร็ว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 
ใครเป็นคนถือ
แล้วไปให้ผมไปละ
ใครเป็นคนถือเหมียวถือก็ได้ เอ้ยให้แซกถือดีกว่า
เย่
เรายิงดีกว่าเอายังอย่าเพิ่งเปิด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 ใจเย็นแซกมาแซกมาเลยแซกมาเร็วแซกมานี่เร็วมานี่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 เร็วเร็ว
ไปเลย สไปที เอาแหลกแหลกแหลก ไม่ใช่ผมแหลกผมแหลกผมแหลก
เอา
เมื่อกี้มัน
ตอนแรกให้แม่ถือดีกว่ามั้ง
เอา ไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไปเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปเลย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 ผมไม่ไป
เข้าไปเอาเข้าไปเอาเร็ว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  ขาเต็มหน้า
ได้ ได้เต็มที่แค่พุงกันแม่ เด็ด
ออกข้างหน้าดีกว่า
เด็ดเต้
ครับ
ดีกว่า
ไปเลยเด็ดเต้ เด็ดเต้
ทุกคน โอ๊ยอะไรมันขี่หัวหนู
เราอย่าเพิ่งกดยิงดิกดวิ่งไปไม่ต้องไปยุ่งกับมันกดวิ่งไปเลย
อะไรเขาหยิบของเมื่อกี้ไม่ได้ยิงอะไรเลย
ทำไมของมันหล่นเหรอ
อือ
ก็โดนจ็อกกี้ขี่หัวเมื่อกี้
อ๋อจ็อกกี้ขี่อยู่ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วทิ้งผมไปอยู่คนเดียว
เอาทิ้งหนูมันต้องตามแม่เฮ้ย
โอ๊ย ทำไมเจ็บหลัง
อือ
ขี้ขวาไว้ขี้ขวาไว้ขี้ขวาไว้
อืม อืม
ไปไปไป
อืมอืมอืมอู้อู้อู้อุ้ยกระตุกบ่อยจังเฮ้ย เดี๋ยวไอคอมสารเลวไอคอมสารเลว
ใช่แล้ว
อืม อืม หอม
รู้ป่ะเมื่อกี้เขาลืมอะไร
เออเอาดี เอาดีเอาดีเอา
ดูเลเซอร์ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ลืมเลเซอร์เขาลืมอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดี
อ้ายหัวเก่าหัวเก่าหัว
อะไรวะเฮ้ยอะไร โฟเก่าโฟเก่าโฟเก่าไม่ว่าแฟนคลับมาบ้านเลย
ตายแล้ว โหเลือดเหลือ 3เหลือไว้ทำไมเนี่ย
แฟนคลับ แฟนคลับแฟนคลับ
ไปเร็ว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 ใครฮิวใครจะฮิวรีบฮิวเร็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 วฮิวเร็วฮิวเร็วฮิวเร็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 วเดี๋ยวต้อง
แฟนคลับ แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ ไอ้นี่ก็รีบ
ไปตากผ้าเดี๋ยวต้องไปตากผ้าเร็วเดี๋ยวต้องไปตากผ้า ต้องไปตากผ้าหนีงานตากผ้ามาแล้วเร็วต้องไปตากผ้าเร็ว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  ต้องไปตากผ้าเร็วเร็วเร็ว เอ้ยเอ้ย
เป็นลูกที่ดีมากเรา
นับ1 ถึง 3แล้ววิ่งนับ1 ถึง 3วิ่ง
จะวิ่งอยู
ยังไม่ได้นับเลย
่
ช่วย
โอเค
กลัวไม่ตาย
ว้ายเอื้อ
โอ้ โดนคู่เลย
โจกี้ขี่ต่อ เอ้ยตอนนี้หลับแล้วจะหลับแล้ว
เอามาอ้าว
ยิงสิลูกยิงสิลูกยิงยิง
มันหลุดมันหลุด
สปินสปิน
เอ้ยรีบพิวรีบเข้า Spitter ก่อน เร็วเร็วเร็วเราเห็นนนกำลังเข้า
อือ
Counter Strike
กูว่าแล้วทำไมหลุดพวกเคาน์เตอร์สไตล์นี่เอง
โอเคไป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 เร็วเร็ว
โอ้โห ping กูเป็นร้อยแม่งเน็ตวันนี้มันเป็นอะไรกันนะกันหนาวะ
เร็ว เร็ว ในนี้มีอะไรปะ
เฮ้ยน้ำมัน
มีไปป๊อปแอะ
เฮ้ยทุกคนมันไวกันจังวะทุกคนไวกันจัง
อึงอะอึงอะอึงอะ อึงอะ
ทุกคนมันไวจัง
อึงอะ
โอ้โอ้
ไม่ต้องฮิวแล้วล่ะดูจากเลือดแล้ว
โอ้ โอ้ ผมพิมพ์มาเมื่อกี้นี่เองเจ้าพาร์ทละเจ้าพาร์ทเจ้าพาร์ทเลยเจ้าพาร์ทเจ้าพาร์ท ฮัลโหล
17 นาทีเอง17 นาทีเอง
จะบอกไปตากแพร
ไม่เราเดี๋ยวเราตัดต่อเอา <laughs> เดี๋ยวขอเว้นช่วงตรงนี้ไปตากภาพหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะฮะส่วนคนในห้องก็ยืนรอไปก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับผม
ครับผม
ครับ